อัดโดนงอ
นั่น อายเพื่อนนั่น
หนึ่งนาที โอ้ยบอกว่าให้อัดสองนาทีก่อนขึ้น
อายเพื่อนให้ควบคุมพฤติกรรมการอัดคลิปลงเพจพี่น้อง
ลงก็อัดหน่อยเขาว่าหน่อยหน่อย มันต้องอัดสองนาทีมันต้องลงคลิปยาว ลงคลิปสั้นมันลงได้แต่เลี้ยวมันต้องลงคลิปยาวนำมันต้องสลับกันมันต้องสิผ่าน การตลาด
นี่ นี่นี่ล่ะนี่ล่ะ
ว่าไรนี่ผมเห็นน้องชายผมคันบ่ถือกล้องนี่ผมให้นี่เอากล้องกัน
แมน สวยมาก
ยังนี่ ฟังเล่ายังนี่ ฟังลาวติดตาม เป็นกำลังใจให้ เด้อสู้
เอออ่านภาษาลาวก็ออกโอ้
ๆเฮ็ดได้ละ เอ
อยากฟังจ้อนนี่ที่รัก
ย
ลองดู
อ่านภาษาลาวก็ออกตัวนี้
ลองเป็นบอจอนนี่ที่รัก
จอนนี่
น้องชายเว้าไทยเก่งกว่าอ้ายก้องแล้วเด้อ
ผู้ใดยูรีบ่
ยูริ ยูริยูริยูริมาแล้ว
เฮ้ยเขากำลังอัดคลิปกันลงเพจอยู่
อัดคลิปติ โอเคอัดไปก่อนเลยลูก
บอกคนละวนท่านเห็นนายกล้องนี่มันต้องมีอัดคลิปเด้กันบ่ซั่นน่ะถือให้เลยเด้
ถือค่ายติ เออท่านดีสอนน้องดีมาก อยากให้ร้องเพลงครูบ้างฟังแน่นอน
อ๋อ ครูก็ไปครับผมครูก็
ค่อย ค่อยสิอัดแล้วบ่ล่ะพี่น้องมันไม่ค่อยสิตีน้ำ <coughs> เล่า ตายก่อนติไอ้กล่อง
เอฟ ซี สวี
โอ้ยสวัสดีค่ะน่ารักทั้งสองคนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวีเดนสวีเดนโอ้ขอบพระคุณครับผม อยากไปสวีเดนเด้มีไผสิจ้างไปบ่เนาะสวีเดนนี่
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
ฮะ
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
สวีเดนนี่ สวิตเขาไปสวิตเซอร์แลนด์มันบ่
จากสามประเทศ
ต่างประเทศ
สวีเดนค่ะสวิตเซอร์แลนด์
เอียงนี่
เยอรมันแล้วก็
ฟินแลนด์
ฟินแลนด์แม่น
แม่นบ่ได้ไปสวีเดนเด้
ร้องสะอื่นอวยพรมันร้องไง
แต่ว่า งานงานอยู่ที่งานอยู่ที่อังกฤษรอ confirm
พี่ดมสด โอ้ยก็ให้คอยไปน้ำแน่
ไปอีหยัง
ว่ามัน ว่ามันคอยเดี๋ยวไปแต่ปล่อยเป็ดปล่อยยังไป
เออเขาจะจ้างไปอยู่เขาจะจ้างไปโลกา
ไปใส่ เดี๋ยวคอยจ้างไปเกี่ยวเขาก็ได้เด้อค่ะ
นี่ดีแต่งตัวคือป่าอยู่ป่ากับแต่งตัวนี่
คอยถอดออกก็ โอ้เวฟเพิ่นเศร้าป่วยแล้วเพิ่นมาเพิ่นดีดคักเด้อพี่น้อง
<laughs> มือดี น้องเวียนมาออกไรเลยเด้อมานี่
น้องเวฟมานี่
เป็นว่าแสดงอาการดูโอ้แสดงอาการมัน
แสดงอาการ
แสดงอาการ
แถลงอาการแถลงข่าวดู
เขาว่ายังไง
ป้าพันเป็นพันเลยเหรอ
เอาเพจค่ายหนู
อ๋อเพจค่าย
บอกคือว่าไปหนัง อี พี ไปโรงเรียนทำไมเป็นอะไร
อ๋อ ไอ อี พี ไปโรงเรียนนะครับแต่ท้องเสียอยู่ดีก็ท้องเสียขึ้นมา
น้องเสียเป็นยังไง
แมน
เพิ่นไปเฮ็ดหยังมาเพิ่นคือท้องเสียเพิ่นไปกินหยัง
อาการ
โมโห
มา
แต่ก่อน
เอา เอาจะได้แอดมิดไหม
ได้แอดมิดครับได้ได้เข้าห้องฉุกเฉินกับไปฉีดยาแล้วก็ไปเข้าน้ำเกลือเพราะว่าขาดน้ำ
อ๋อนี่ครับกินน้ำ
นั่นแหละ
แมน
คนห้องการบ่กินน้ำก็คือเป็นแบบนี้
แมนแมนกินกินน้ำน้อยมากวันนั้น แต่เสียดาย อี พี ไปโรงเรียนมากมีแต่แบบคนน่ารักน่ารักพี่กีตาร์กับเฮดตาหลีอยู่
<laughs>
<laughs> ไอ้กล่องกลับไปแบบนานร้อนๆได้ตอนเช้า
เพิ่นคือสิหัวเฮาคักเนาะเพิ่นบ่ได้ไปนำหมู่
ตอนกลับหน้าขาวกลับเหรอวะ
พี่น้องสิเฝ้าอัดคลิป
สวัสดีค่ะ
แม่ไม่ได้เป็นนักเรียนเลย
ฟังคลิป
ยูรีแหละไปลูก
ไม่พ่อน
มาครับ
อะไรคือดังแหม
ไอ้กล่องสีห้าเนี่ยฝ่าอัดคลิปฉันยูริกลับมาแล้วเด้อแม่แม่ค่ะเอาเอา
เฮ้ยแล้วเราบ่ลงเราบ่
นี่นี่
กำลังอันนี้เก็บ
อีอัดโดนบ่
นั่น อายเพื่อนนั่น
เรื่องที่
ไม่ค่อยโดนครับ
โอ้ยบอกว่าให้อัดสองนาทีก่อนขึ้น
อายเพื่อนให้ควบคุมพฤติกรรมการอัดคลิปลงเพจพี่น้อง
ลงก็อัดหน่อยเขาว่าหน่อยหน่อย มันต้องอัดสองนาทีมันต้องลงคลิปยาว
ครับ
ลงคลิปสั้นมันลงไหนแต่เลี้ยวมันต้องลงคลิปยาวนะมันต้องสลับกันมันต้องสิผ่าน การตลาด
นี่ นี่นี่ล่ะนี่ล่ะ
ว่าไรนี่ผมเห็นน้องชายผมคันบ่ถือกล้องอยู่ผมให้นี่เอากล้องขึ้นมาหน่อยแล้ว
แมน แมน มันเกิดจากสีโรดไอ้กล่องนั้น
จะไปนั่งอยู่เขาต้องยืนท้ายแล้วก็หันกล้องให้เพิ่นให้คนเห็นนำ
แล้วเสือเอาไปอัดใหม่ครับแล้วก็มาต่อครับ
นี่นี่ล่ะนี่
เออ เออสุดยอด
แมนยูริต้องทายแบบว่าเป็นช้อนเป็นช้อนแมวเออตอนนี้มาเศร้าแล้วเด้อเนี่ย เวทีเสร็จยังยังไม่เสร็จเลยค่ะพี่น้อง
ยังไม่ทันแล้วอยู่ครับ
ยังไม่เลยเลยกำลังขึ้นโค้ง
โอ้ยยังวะ
เพิงคู่ชินจังเพิงคู่ชินจัง
อะไรเนี่ย
คอยบ่แม่นพระนางมาสีในท่าโด ที่สิยอมยกกายใจให้พังเท่า โอ้ยมาแอบถ่ายเฮาดี
ยังคือลอยเนี่ย
ดี โอ้ ฟิลเตอร์แม่โอ้
อุ้ยว่าไม่นั่นพระเทพ องค์ลง
ชอบตอนสอนน้องเลียหอยเอาเพิ่นยังจำบ่ลืมเด้
อุ้ยแต่โดนละเด้สองสามเดือนแล้ว
อ โดนมาก
น้องผมก็สุดยอดแล้วเนาะกันบอกอย่างว่าใดเลยเด้ ผมมีการขัดของไว้แล้วสักนิดเดียว มียังกองยังไงแรงๆนะ เดี๋ยวน้องกลัว โอ้ยน้องผมนี่ คนหูผู้ดีครับผมพูดจักว่าหยัง ดีบอดีนะครับผมสอนอะไรไปเอาเบา
แม่นดูอยูใช้ อ๋อ วันนี้ไลฟ์ฟรีนะคะบ่ได้เข้ากลุ่มนะคะไลฟ์ฟรีเพจค่ายเลยเด้อ
ดูดีเก่งมากออกงานเดียว
ขอบคุณครับ
อืมบออมบอแอม อืม ท่านอยากให้ได้ดีก่อนมาท่าน เขาต้องเต็ม
เอฟ ซี อันจักสิเบิ่งไผตอนนี้
ครับ
เขาต้องหาทางใหม่ๆเขาต้องหาทางใหม่ๆบอแล้วท่านี่มันเก่าแล้วนี่
ไลฟ์สดแข่งกัน อืมเอาท่าเลย
ท่านี้บอเอาแล้ว ท่านี้มันเก่าแล้วเขาต้องหาทางมาใหม่
ยูริมักเต้นท่าไหน
พี่หนุ่มโดนอะไรมาหรือเปล่า
นี่มันต้องดึงออกดึงเขายูริแน่ โอ้ยวันเรียกลูกน้อย
โอ้ย
มันต้องหาทางใหม่ๆ คิดทา เพราะไปซื้อ ไปซื้อกระจกบานหนึ่งไว้เพื่อนใหญ่ๆมันเห็นแต่ของนะครับ ถือไม่มันถือได้อะไรมันติดเท่ๆสมาร์ท ย่ำย่ำในกล้องขึ้นนั่นแหละ ยืนอะไรยืนขาหนีบมันเป็นธรรมดาไป
นี่กล้องว่าอยู่ผู้เดียวนะปากก็ดีครับกล้องว่าอยู่นี่ปากก็ดี
เป็นอย่างเงี้ยพอ
เอิ้นเอิ้นแต่เฮาหน้าฉันบอกปากเสียอีหลีคนนี่เอิ้นพ่อไงพะนะ
พออีโมดิ่งครับมาแล้ว
อันนี้หมูเด้งนี่หมูเด้งนี่หมูเด้งสวัสดีนะครับเออ
ยูริหล่อมาก
นี่เลยหล่อดาแต่ผู้อื่นน่ะกล้องว่าอยู่
บ่ได้รอดนะ
ว่าอยู่นี่เนาะที่นี่กล้องว่าอยู่มักหล่อดาผู้อื่นดิ โดยเฉพาะไอ้นี่นะมันด่ามันบอกให้ดี
โอ้โหอีหยัง
เดี๋ยวกับหมูเด้งเดี๋ยวกับอันซี่ซี่เดี๋ยวกับสู้ซี่เดี๋ยวกับพ่อไงเดี๋ยวกับเจ้มันเอิญน่ะ
คนเป็นตะแพงเนาะเขาก็อยากหยอก
เขาก็อยากหยอกเนาะ
โอ้ยหยอกสแตมก็ได้
บอบอยังไม่หยอก
แต่มันเป็นตะหยอก
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างน้องเป็นอย่าง
หนูก็มักไอ้กองหยอกสักเทีย
โอ้ เป็นอย่างก็จะหยอก
บ่ฮู้จักควบ
อ้าว
นี่นี่
นะ
เอฟซีก็เลยด่าข่อยบานี่
เออ
นี่ดี สิ้นจังคือกัน
เดี๋ยว
หยอกสิ้นจัง
เดี๋ยวเจอข่อยแชร์เจ้า
สิ้นจังนี่ฮู้จักเบิดฮู้จักซุแนว
บูจักอีกอย่างเดียวคือ
บ่ฮู้จักควบ
กล้องดิ
คือกัน
ไอ้กล้องนี่แห้งหนักกว่ามู
โอ้น้องยูริก็มาแล้ว
ยูริตัดผม
ขึ้น
ก็ตื่นเต้นดีครับ
ยังนี่
ม่วนดีเด้อปอบไปอยู่
แม่ครับ
ม่วนม่วนเลือดเลือด เลือดอยู่เลือดก็กล้องง่ายอยู่อยู่ร้องเพลงเนี่ยจะขึ้นรถแห่ก็ร้องเพลงก็ถือสร้างว่ะ
ผู้ใดล่ะ
จักไผล่ะขึ้นรถแห่เพิ่นอันเวอร์หนาหมุนหมุนหน้าหมุนหลังอยู่เพิ่นเรื่องอีหยังแล้วเพิ่น
บ่ได้เรื่อง
เอ้ย
บ่เรื่องบ่เรื่อง
มาเลยค่ะครู
ยืดไหล ป้าโทรศัพท์ไปเพิ่นสิแบตเบิดแล้วเพิ่นนี่ โทรศัพท์ไหลยาวๆเลย เออเกือบแบตเบิดแล้ว
คันยูรีตัดผมคือผมนี่มันสิคือบ่พี่น้อง คันยูรีไปถางกันฟ้าข้างหลังบ่
ใช่ครับว่าถางเลยบอก
บ่นี่มันกันศาสตร์ด้วยนี่เอิ้นกันศาสตร์
โอ้ย
กันศาสตร์ด้วยพี่น้องนี่
กันศาสตร์ก็มา
ผู้ใดอาจจะคิดว่ามันเป็นรากไส้บ่แมนนะครับผมก็จงไว้กันศาสตร์เวลาฝนสาดมามันยังบ่ตกถึกหลังเพราะว่าสันเพิ่นว่าสันงอนนะสันงอนภาคอีสานสันงอน
โอ้ยกระบอกไปทุกขีด
เอาอีหลีสันภาคอีสานเอิ้นสันงอนพี่น้องนี่ครับ
งอนตัวเขาเอิ้นงอนตัวเยอะมั่ว
สันงอน
สันงอน
อันนี้คือสันงอนของน้องยูรินะ
โอ้โห
สัน อันนี้คือสันงอนนะอันนี้
What is mean สันงอน
อันนี้ยาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะอันนี้คือกันศาสตร์นะครับผม
โอ้ยเพิ่นกันฝนตกแหม่
บอกง่ายๆคือไผ่หญ้านั่นแหละนี่ไผ่หญ้าลงมาครับปูปูลงมา คันไปถางออกนี่สิเฮ็ดสิเป็นจังไดสิเบิ้นเบิ้นสิบ่ตาหักวันโนบ่
เออก็รอเลยเนาะ
ตะกี้ตะกี้ตะกี้ก็ตัดแบบอันพี่ก้องเลยครับผมแม่น
ก็รอก็ไอ้กล้องมันแล้วเนาะ
ไม่ได้มีรูปบ่เอามาเบิ่งแหน่
ครับแล้วก็
มีรูปบ่
โดนโดนแล้วครับผมก็จำว่าอะไรครับ
เขาต้องหารูปเก่าๆมาโพสต์ว่าแตะกี้เขาเป็นจังได
ต้นแล้วมันบ่ เออ
เออ เออบ่ได้ ซีเกมยังไม่มาใช่ไหมนี่
ยัง
ซีเกมบ่ทันได้มาครับผม ตัดออกรอมากว่าซั่นแม่นบ่ครับผม
ไม่กล้องไม่ยังคิดจังเด
ตัดผมคือ
พ่อใหญ่กล้องพ่อใหญ่สิ้นจังดิพ่อใหญ่กล้อง
ตัดผมคือไอ้กล้อง อืม
แต่ว่าเห็นว่าอยู่นอน
พ่อหนุ่มว่าซั่น พ่อยมจะว่าให้ไอ้กล้องจ้าว่าซั่นพ่อหนุ่มว่าซั่น
ไผ อิหยัง
นี่เขาว่าพ่อหนุ่ม
โอ้พนมยินดีครับยินดีครับบ่คันอยู่ดีเอิ้นน่ะบ่แปลก
นี่ พ่อหนุ่ม
เพราะว่า ข่อยก็แม่นางอายุใกล้ๆกันเออแต่มึงน่ะหาเอิ้นกูพอนี่มากอกที่หัวมึง
เอา
พนมสวัสดีครับ
อ๋อ
โอ
พนม
้
นี่นี่พ่อเยเวิร์นนี่
อันพ่อใหญ่เหวินเห็นคักนี่
นี่พ่อเยเวิร์น
พ่อใหญ่เหวินเห็นหาเอิ้นเลย
พ่อเยเวิร์นนี่ต้องเอิ้นว่าพ่อหนุ่ม
เออ
แต่แต่กล้องยังเกินข่อยว่าพ่อใหญ่เนาะ
เออเออกล้องนี่ผ้าหน่วงนุ่งเอิ้นจะสีบทั่วแดนปั๊ดเลย
คนเออว่าเออคนผู้ผู้ดีเอื้อนผู้ใหญ่เออมีสัมมาคารวะมีสมบัติผู้ดีติดโตมาแต่น้อย
โอ้ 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 เอาดีก็ดีเอา ดีก็ดีวะ
เจ้าก็เอาคือน้อยกองกัน
นายดิ
เวทีตั้ง เวทีใกล้สิแล้วนะครับผมอีกประมาณ
สามสิบนาทีแล้ว
สามสิบนาทีสี่สิบนาที
คนเป็นงานไว้อีก
ประกอบบุมบัมบุมบัมบุมบัมนะครับผม
ครับ
ตัดทรงเดียวกันกับไอ้กล้องเลยว่าท่านรอว่าท่าน
ไป อายุดีบ่
ยูริ อย่าบูลลี่น้อง ของรอขึ้นเยอะเลยว่าท่านขอบคุณครับผม เดี๋ยวน้องชายผมจักมือฝัน สิฝันเห็นว่าเจ้าของตัดผมกับสิไปตัดคือกัน
แม่น
แต่สิไปถางออกนี่เห็นอยู่บ่นี่ อันนี้
ทางด้วยบ่วะ
เอ็นอันนี้หญ้าค่าด้วยนี่เขามามุ่งเขามาไผ่หญ้าเขามาเฮ็ดหญ้า
แต่อย่าว่าเนี่ยเขาจะ
อันนี้เอิ้นกันศาสตร์
คนอื่นลงทุนไปต่อเลยนะ
ฮะ
คนอื่นลงทุนไปต่อเลยนะ
เขาก็อยากมีไงเออแต่ว่ามีมาแล้วเขาอาจจะบอกคือคือยูรียูรีมันเฮ็ดคือเนี่ย ยูรีส่งคนใด
จะลองว่า
ฮะ
จะลองว่า
ผมเพิ่งไปตัดออกมาจริง
เอาจริงเหรอ
ผมเพิ่งไปถางออกได้ กันศาสตร์ทั้งหลังผม เบิ่งผมสิเอารูปให้เพิ่นฟัง
เบิ่ง สิมาให้คนฟังอีหยังดอก
นี่ดิวางกันนี่นี่นี่
เบิ่งให้เขาแน่มูล กล้องมันอยากให้เบิ่ง
จะส่งเดียวกันเลยแหละครับมันยูริ แต่ว่าหอดหอดส่งยูริผมก็ไปถางออกเลยนะฮะ ผมอยากลองไว้เบิ่งเฉยๆว่ามันจี เหมือนยูริบ่แต่ว่ามันก็คล้ายๆแต่ว่าก็บ่รอสู่ยูรินะครับผมก็เลยไปถางออก
พูดแล้วบอกว่าบ่รอสู่น้อง
เอา กับปล่อยน้องเกิดไง
ยังก็
ฮะ
มึงหูว่ารอบ่สู่น้อง ปล่อยให้น้องเกิด
ครับ
อย่าใส่คำนี้ จงยอมรับความพ่ายแพ้ซะดีๆ
ปล่อยได้ไหน มันว่ามันว่าพ่ายแพ้หรือว่าพ่ายเปื่อย
เอ้ย
ไอ้ก็น้องยังไงมันก็รอคือกัน
เอ้
แทนว่าพี่น้อง
ยเดี๋ยวมึงออกมาเถอะ กูไม่ได้มึงกูคือห่างแท้
ไอ้กับไอ้ ไอ้สิบห้าปีพุ่นเนาะ
มึงบอกซะกูเถ่าเลยเด้อกล่องเด้อห้านี่
ไฟจำเป็นต้องเอิ้นพ่อผมนี่พ่อใหญ่นี่
โอ้ยกอง
อีด
โอี้ยเออเชื่อเอิญพ่ออะไรจังได
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มคือซี่แกมเนี่ยเนาะ
โอ้ย สั่งของเลยไม่ซีแกมซีแกมน่ะเรียกได้เพราะพ่อเขาเป็นน้องพี่อีก
ยูริ ยูริเอิ้นพ่อใหญ่หนุ่ม
ไว้ น้องเขาเอิญเขามีมารยาทมึงอ่ะด่าตะกูจะกู
ได้อย่างเออก็ว่าเออคนหูจักความเอิ้นเอิ้นพ่อใหญ่เอิ้น
เบิ่งมีน้องมันหยาบคายดีเดี๋ยวกล่องมันเอิญข่อยพ่อใหญ่
สิไปเอิ้นพี่อีหยังแล้วบางคุณ
ปวดมึงสิว่ากูเกิดความหนังหัวเลยนี่
อะไรคะ อร่อยมาก
โอ้
โอ้ยอีหยังเออ
ค่ะ
ช่างหัวบอกว่าพี่น้องเขาแน่แต่มันหัวเราะอยู่นะ
โอ
หยอกกันเด้อพี่น้องเด้อบอกนัวหัวมวนกันเด้อ
้ แม่นครับพี่น้อง บ่ได้เว้าก็บ่ได้ว่าบ่ได้หยอกก็บ่ได้หัว
อย่างของมันวะ
จาก แค่เงี้ยโอ้
ที่บอกถึงอย่างนี้
สวยรอทุกคนจ้าวาสันขอบคุณหลายๆครับผม ยูริขายบัตรเด้
นี่เมื่อไหร่วะ
ความจริงยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
โยน
ไก่อยู่
วน
ครับผม อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับวันที่ยี่สิบสี่โตเกียวลำซิ่งนะครับผมเต็มวงด้วยนะครับผม
งาน
วันที่ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมหรือผู้ใดซื้อตั้งแต่ อี พี เท่าไหร่ก็ครับ
อี พีสามสิบมี
อีพี
special
แมนครับ
เออไปโรงเรียนนะครับก็สิได้เบิ่งย้อนหลังอีกนะครับผม บัตรเท่าไหร่วะสัน
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
แมนครับผมถ้าใครอยากซื้อบัตรนะครับผมก็จิ้มลิงก์ได้เลยนะครับผมนั่นผมปักหมุดไปให้แล้วเด้อ จิ้มลิงก์ได้เลยนะครับผมก็สั่นก็เข้าไปหน้าเพจนะครับผมทักเข้าไปในโตเกียวมิวสิกนะครับผมว่าซื้อบัตร อี พี สามสิบแน่ว่าสั่นก็จะกติส่งลิงก์ให้นะครับผมจะได้ สแกนจ่ายแล้วก็จะได้ดูเลยนะครับผมเฝ้าซื้อเฝ้าจองครับผม อืม <coughs> มันจีจังสิได้เขากุ้มไว้นะครับผมไปซื้อมือจ่อๆมันก็สีหน้าในเขานะครับ พี่ก้องรอท่านขอบคุณครับผม ก้อง ก้องเป็นพี่ครับผมผมเป็นพี่นะครับผมเป็นพี่ยูริ
ใช่ครับ
นี่ครับ นี่ครับผมก็จะเป็นน้องน้ำอูนนะครับผม
สวัสดีครับ
น้องน้ำอูนน้ำอูนหรือน้ำอุ่น
น้ำอูนครับ
อุ่นไหม
อูน
ฮะ อุ่นไหมน้ำอุ่นนี่
อุ่นอุ่น
น้ำอุ่นนี่อุ่นไหม
ทั้งอุ่นทั้งเย็นครับแล้วแต่สภาพอากาศแต่ละมือ
อุ้ย มันอยู่ข้างในแวนวะมันก็ต้องอุ่นแล้วเนาะ
น้ำยังด้วยนี่
โอ้ก็น้ำอุ่นไหม
น้ำใจน้ำใจ
โอ้น้ำใจ
วันนี้มีไลฟ์สดไหมจ๊ะมีนะครับ
มีครับผม
วันนี้ไลฟ์ฟรีนะครับ
ในฟรีครับผม
ไลฟ์ฟรีโอ้ยผมกับกระเสือกกระเซิงนะพี่น้อง
เดี๋ยวจี พาดูบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวจะให้พี่น้ำอูนนะครับผมพาดูบรรยากาศรอบนอก
ให้เขาอีกแล้ว
ไป
จะขึ้นแต่งเก่งได้ อันนี้ก็คุณครูจุนนี่นะครับ แม่คุณครูจุนนี่แต่งหน้าโดยแม่แซมมี่นะครับ วันนี้ Make Up and Hair Stylist โดยแม่แซมมี่คนสวยของโตเกียวมิวสิกนะครับ ครับวันนี้บอสอุ้ยมีโชว์ใหม่ด้วยพี่น้อง โอ้ยบอกเลย จึ้งเป็นจึ้งเมื่อนี่
เรื่องต้องฝากแต่เราไปซ่อมนะคะ
ครับผม
บอสสั่ง
อ่า วันนี้คุณครูจูนี่เริ่มมีแกนดั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีหน่วยตานะครับ อ่ะไปดูกันต่อ